ถ้าคุณกำลังมองหารถใช้งานประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพค้าขายทั่วไป พร้อมแถมเงินฟรี 10,000 บาท แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับม่อนนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ วันนี้นะคะม่อนจะพาทุกคนมาชมกับตัวกระบะแคปเตี้ยนะคะ เป็นตัวโมเดลเก่านะคะ เป็นปี 21 นั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นรถใหม่นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Open Cab นะคะ ตัวแคปเตี้ยนั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 632,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะคะ ก็ มาพร้อมกับเกียร์ manual 6 speed นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมเลยว่ารุ่นนี้มีความพิเศษยังไง แล้วก็โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มแค่ไหนคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าก็จะเป็นของปี 21 นะคะ เป็นทรงรังผึ้งสวยๆ แบบนี้นะคะ อันนี้รถเดิมๆ เน้นใช้งานลูกค้าเอาไปขนของนะคะค้าขายทั่วไปนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลย กันชนด้านหน้าของเขาเอง ซึ่งเป็นสีดำเดียวกันกับตัวรถนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะ แต่ว่าสามารถติดเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ คันนี้ลูกค้าเน้นส่วนลดจัดหนักจัดเต็มล้วนๆเลยค่ะ สำหรับตัวเจ้า XL ตัวเตี้ยนะคะ จะมาพร้อมกับล้อกระทะอลลอยนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมยางนะคะ ให้แบบนี้เลยมีดุมฟอร์ดให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งตัดกับสีดำเงามากเลยค่ะ ตัวเบ้ามือจับก็เหมือนกันนะคะ ตัวประตูจับนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวดำด้านนะคะ มาชมด้านท้ายนิดนึง เราติดตั้งนะคะ ในส่วนของตัวกระบะ liner ให้เรียบร้อย อันนี้รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหลังก็ในเรื่องของตัวดีไซน์นะคะ ก็จะเป็นทรงเรียบแล้วก็เว้าลงไปนิดนึง พร้อมกับตัวโลโก้ฟอร์ดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงนะคะว่าคันนี้พิเศษยังไง สำหรับตัว Open Cab ของเราสามารถเปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งเหมือน 4 ประตูเลยค่ะ เดี๋ยวให้ชมภายในนิดนึงค่ะ ตัวนี้ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะจะปรับแบบ manual นะคะ พวงมาลัยให้เป็นแบบไฟฟ้า 100%ตัวนี้น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ พร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆนะคะ สามารถปรับลดเสียง control หน้าจอนะคะ ผ่านตัวหลังพวงมาลัยได้เลยนะคะ มีในเรื่องของตัวปุ่มนะคะ ปรับไฟต่างๆ ไฟหรี่นะคะ ตัวนี้กุญแจนะคะให้เป็นแบบนี้นะคะ หรือลูกค้าจะเปิดประตูสามารถกดได้นะคะ1ดอกแล้วก็แบบธรรมดา1ดอกนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็บริเวณตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นจออยู่ที่ 4.2 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัววิทยุนะคะบลูทูธต่างๆในเรื่องของความอำนวยสะดวกก็จะมีให้ในเรื่องของตัวช่องเสียบ USB นะคะเบาะแคปมีให้แล้วนะคะ อันนี้เราแถมผ้ายางกระดุมให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ มาดูโปรโมชั่นนิดนึงค่ะสำหรับเจ้าแคปเตี้ยคันนี้นะคะม่อนให้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้าค่ะฟรีดาวน์นะคะทำดาวที่ 20% นะคะ แถมเงินให้อีก 10,000 บาท ให้ลูกค้าไปทำธุรกิจส่วนตัวเริ่มต้นใหม่ได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาหาม่อนได้เลยนะคะม่อนใส่เบอร์โทรไว้บริเวณด้านล่างใต้คลิปนะคะอ๋ออย่าลืมนะคะ ตัวนี้จำกัดจำนวน 5 คันเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย ใครจองผ่านไฟแนนซ์ก่อนรับรถก่อนเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ